วันนี้นะคะกลับมาพบกับแก้วกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แก้วมี how to แต่งหน้าลุคนี้มาฝากทุกคนนะคะเฮ้ยแสงไม่ได้จริงๆแบบมันมืดมากตอนนี้คือฝนตกฟ้าร้องหนักหน่วงมากนะคะ ก็โปรดมองให้แก้วแบบดูเป็นสาวฝรั่งนะจริงๆจริงๆเราควรทาปากตุ๋ยกว่านี้แต่ แค่นี้พอแล้ว อุปกรณ์ที่ใช้ก็น่าลองเล่นมากๆนะคะ ก็ไปดูกันดีกว่านะสำหรับ how to แต่งหน้าลุคนี้นะคะ ว่าจะแต่งออกมายังไงนะคะ แต่งไม่ยากเลย อันนี้คือหน้าสดนะคะ แต่ว่า contact lens ใส่เป็นแบบว่าตาแบบน่ากลัวน่ากลัวหน่อยก็อย่าตกใจนะคะเพราะว่าอยากจะให้มันได้ลุคที่แบบออกแนวแบบไม่ใช่หน้าแก้วอ่ะหน้าแบบออกฝรั่งฝรั่งนิดนึงเฮ้ยแต่คือแบบหน้านี่ไม่ไปเลยหน้าอีสานมากหน้าแบบไทยมากนะคะแต่ช่างมันวันนี้นะคะ ตัวเด่นของเราก็คือ Tarte นั่นเองเย้เรามีของเล่นของ Tarte เยอะแยะมากมายนะคะส่วนใหญ่อุปกรณ์ในคลิปนี้นะคะ ก็ซื้อได้ที่เว็บไซต์ของ Sephora เลยนะคะ sephora.co.th หรือว่าจะไปที่ช็อปของ Sephora โดยตรงก็ได้นะคะ ก็มีเหมือนกัน แต่ว่าถ้าใครที่แบบว่าเฮ้ยอยากนอนอยู่บ้านสบายๆ ก็จัดเลยนะคะ ออนไลน์เอา สบายมากนะคะ นี่packaging ก็แพ้มา อันนี้เขาชื่อว่า Tarte High Performance Natural นะคะ ก็เป็น primer นั่นเอง ก็เดี๋ยวเราจะมาทา primer กัน ถ้าใครที่ได้ดูคลิปนี้นะคะ ก็จะบอกว่า ในช่วงวันที่ 26 ถึง 29 พฤษภานะคะ 29 พฤษภาวันเกิดเจ้พอดีนะคะ เขาก็จะมีของแถมพิเศษมากมายในเว็บไซต์ ฉะนั้นแล้วถ้าใครที่อยากได้ของแถมแบบจัดเต็มก็ซื้อในช่วงวันที่ 26 ถึง 29 พฤษภานี้นะคะ แล้วของแถมจากโค้ดของแก้วอีกนะคะ ที่ท้ายคลิปที่เราจะบอกกันนี้กัน packaging สีม่วง นี่นะคะก็คือเป็น primer ใสๆนะคะอย่างถ้าใครที่ยังไม่รู้ก็คือ primer เขาจะช่วยพรางเรื่องรูขุมขนอยู่แล้วนะคะ แต่ก็อย่าสนใจข้างหลังนะคะ ห้องแก้วรกมากจริงๆ แก้วถึงไม่อยากแบบว่าเปิดลื่นๆ texture เนื้อลื่นๆเลย อันนี้ก็นี่เลยเป็น cushion ที่ in love มาก วันนี้ของ Tarte เราไม่มีรองพื้นนะคะ เราก็จะใช้ cushion ของ Sephora ก็ใช้สีครีม ลุคนี้เราจะออกแนวแบบ matte matte นิดนึง เราจะไม่ฉ่ำวาว มันจะมีความนวลให้ถ้าเราไม่เข้าใกล้ เดี๋ยวเราจะเข้าใกล้แล้วกัน อันนี้ติดติ๊กเกอร์ตาสองชั้นนะ เพราะว่าวันนี้ ตาบวม นอนเยอะเกินนะคะ ไม่ใช่นอนน้อย นอนเยอะเกิน ทาคอด้วยนะลุคที่ดูไว้ก็จะแต่งลุคไหนรู้ไหมเดี๋ยวจะให้ดูก่อนลุคที่ดูไว้คือลุคของ <laughs> เฮ้ยคือมีความกล้าอ่ะคือมีความกล้าอ่ะเราจะไม่ตั้งชื่อลุคของคนนี้เพราะว่าหน้าเราไม่คล้ายเลยแล้วเดี๋ยวแบบ ทุกคนจะแบบ <sighs> แต่ว่าเอาคล้ายๆแบบ matte matte แบบนี้ตัวนี้นะคะเป็น blush on ของ Tarte ตลับแบบเล็กๆแบบนี้นะคะเขาชื่อรุ่นว่า Amazonian Clay นะคะ 24 Hour Blush นะคะสี X Rose นัวนัวสีแบบเป็น bronzer ได้เลยนะเนี่ยจริงๆลองปัดดูก่อนว่าสีมันไปได้ถึงไหน นี่เรายังไม่ได้ลงแป้งฝุ่นนะคะ ลุคเมื่อกี้ที่เอามานี่คือเขาไม่มีแก้มเลยแก้วเป็นคนที่แบบชอบให้แก้มแดงๆนะคะว่าแก้วแค่ลองสีดูว่าสีมันเป็นประมาณไหนนะคะอันนี้อาจจะมีการแบบเปื้อนของแปรงสีมันก็เลยจะแจ่มสีนี้น่าจะแบบ อ่อนๆก็ไม่อ่อนนะแบบชมพู ชมพูแบบ ชมพูสวยจังเลยอะ แป้งฝุ่นวันนี้ก็จะเซตตรงช่วงจมูกนี่คือแบบมันเบลอให้จนแบบจมูกแก้วหายไปหมดแล้วทุกคนที่วันนี้เราอยากจะแนะนำแล้วก็นำเสนออุปกรณ์ของ Tarte แล้วก็ Tarte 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 นะคะอันนี้ก็จะเป็น palette ของ Tarte Tartelette นะคะ In Bloom สวยมากตอนนั้นแก้วไปดูที่แบบในร้านของ Sephora ใช่ไหมแก้วก็เฮ้ยกิเลสเกิดทีนี้ออนไลน์มาแล้วนะคะไม่ต้องไปถึงที่นี่เลยเราจะแต่งตามนี้ดีกว่าไหม เขาก็จะมีบอกมานี่ โชว์ก่อนนะคะโชว์ palette แกชอบอะไรสีม่วงอยู่แล้วนะทุกคนเฮ้ยมันมีความวิบวับนะคะคือรุ่นนี้มันเป็นรุ่นที่เป็น matte ด้วยนะคะแก้วคิดว่ามันแบบว่าเหมาะกับแก้วมากๆทำไมถึงเหมาะเพราะว่าส่วนตัวแล้วแก้วจะเป็นคนที่แต่งตาไม่ได้แบบ matte แต่งตา matte ไม่เก่งเพราะว่าพอแต่ง matte ปุ๊บเหมือนคนโดนต่อยปั๊บเลยนะคะความรู้สึกแก้วที่แก้วแบบแต่งหน้าเนี่ยคือมันจะมี matte ใช่ไหม matte แล้วก็มี shimmer ไม่อยาก swatch เลยอ่ะ เขียนคิ้วก่อนใช้ในนี้แหละ ใช้ในนี้ก็ใช้สีนี้แล้วกันนะคะ สีออกเข้มๆแล้วเราค่อยปัดคิ้วกันในเมื่อเรามีแล้วเราก็ใช้ให้มันคุ้มค่านะคะคุ้มราคาที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทุกอย่างสามารถเอามาแบบ adapt ได้นะคะแปรงใช้ของโซอีว่านะ ส่วนใหญ่ขายที่ Sephora เว็บเดียวเลยง่ายๆคือเราก็ไม่อยาก tie-in เยอะแต่ว่า ก็มันมีขายที่นี่ที่เดียวเขียนคิ้วเข้มๆนะคะ เหมือนจะอ่อนนะแต่พอเขียนเข้าไปแล้วก็แบบกลืนกับสีผมพอเขาฮิตกันคือ เนี่ยปัดขนคิ้วให้ขึ้นไปตรงนี้ ให้เหมือนยักษ์ขมูขี่ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลยทาทั่วพับเปลือกตาด้วยสีแบบอย่างนี้นะคะสีเนื้อ matte นะคะไม่อยากปัดนางเลยแต่ก็นั่นแหละ ทาพื้นให้มันขาวกระจ่างใส ให้ใช้สีนี้ นี่ทั่วพับเปลือกตาทั่วพับเปลือกตา คือแบบทั่วแบบไม่ใช่แบบเมื่อกี้นะ คือแค่พับเปลือกตา สีเนื้อสีดีนะขอออกตัวก่อนนะว่าแบบแนวฝรั่งอย่างเงี้ยแก้วไม่ถนัดเลยเราก็จะเอาเป็นฝรั่งแบบ <laughs> ฝรั่งฝึกหัดแล้วกันนะคะวันนี้เพราะหน้าแก้วแบบ เกาหลีมากจริงๆขอโทษทีจากนั้นก็ใช้ตัวสีนี้นะคะสีข้างๆกันนี่ใช้สีข้างๆกันมาทำตรงนี้นะคะ ไม่ต้องใหญ่มากนะ สีนี้จะออกเป็นเนื้อแบบ shimmer ไม่ต้องใหญ่มาก เอาเบาๆ เบาอีกเบาได้อีกนะคะ โอเคสีท้ายนะคะสีท้ายสุด Leader สีชื่อ Leader แปรงที่มันแบบเหมือนเขียน liner นะคะ มาเขียน เหมือนเขียนเป็นเส้น liner ทุกคน อันนี้คือแก้วแต่งตามใจแก้วแล้วนะตาดูคมๆจากนั้นเราก็จะสีนี้นี่ มาคัดตรงกระบอกตา ของเรา แล้วก็ผสมสีเนี่ยสองสีนี้แล้วกันนะนี่เอาลงแค่ช่วงตรงนี้ เราขอกลับไปใช้สีเดิมนะคะสีเนี่ยมันจะมีวิงวิงนิดหนึ่งแก้วรู้สึกว่า smoky eye แก้วไม่ชอบให้มัน matte เกิน สีออกน้ำตาลเข้มนะคะ ว่า เบาๆนะคะ คือเข้มตรงปลาย แล้วพอมาถึงข้างหน้าให้เบาๆ กรีด liner ให้ชิดขนตามากที่สุด โปรดมองให้เหมือนฝรั่งแล้วกันนะฝรั่งแล้วฝรั่งแล้วก็แก้วอยากจะได้แบบแจ่มกว่านี้อีกก็เพิ่ม เพราะว่าจริงๆแล้วฝรั่งเขาไม่ทาแก้มเยอะนะเขาทาแก้มแบบว่า นัวๆแต่เราอะชอบแบบนี้คือลดได้เพิ่มได้แล้วแต่คนนะคะด้วยความที่ไม่มีดั้งเลยนะคะเราจะใช้สีแบบอย่างเงี้ยมาเพิ่ม ตรงช่วงปลายแล้วก็สับขึ้นไป คือฝนตกนะคะ แก้วก็เลยหยุดไปพักหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาเติมลิปกันนะคะ ลิปเราใช้ของ Tarte นะคะ ทั้งคู่เลยเป็นลิปเคยอนนะ เราจะเขียนขอบปากก่อน ด้วยตัวนี้แหละ สี Letter Glam นะคะไม่ขึ้นนะคะ สีออกเดี๋ยวสวอตให้ดู ก็อันนี้นะคะ เป็นลิปนะคะ น่าจะเป็นเนื้อ matte จิ้มจุ่มก็แก้วไม่แน่ใจสีนะ สีมันเขียนว่า T B T นะคะ ก็คือตัว T B แล้วก็ T น่าจะเข้ากัน โอ้โห สีแบบ เดี๋ยวถ้ารอ เดี๋ยวมันจะมืดกว่านี้อีก นี่เขียนขอบปากก่อนเลย แล้วก็ตามด้วยจิ้มจุ่ม Bronzer เป็นสิ่งสำคัญนะคะ ในลุคของ ฝรั่งมังค่ามากๆ ลิปสีสวยมากทุกคน ถ้าใครที่อยากได้โค้ดนะคะ ไปใช้ก็ใช้เลยนะคะ ตามโค้ดที่ขึ้นอยู่นี่เลยนะคะ ทุกคนสามารถเอาไปใช้ได้นะคะ คือซื้อตั้งแต่ 699 บาทจะได้ของแถมต่างๆมากมาย ก็ทำตามกติกาที่ทางเว็บไซต์เขาบอกก็แล้วกันนะคะ โค้ดของแก้วนะคะสามารถใช้ได้กับทุกๆแบรนด์เลยนะคะ ทุกคนสามารถเอาไปใช้ได้นะคะ ตั้งแต่วันที่ 26 พฤษภาถึง 9 มิถุนายนนะคะ 2016 หรือว่าจนกว่าของจะหมดนั่นเองนะคะ ก็อย่าลืมไปใช้กันนะจ๊ะ ทุกคนสามารถเข้าไปช็อปได้นะคะ หรือว่าแบบว่าขี้เกียจพิมพ์หรือว่าอะไรนี้ก็ตรง description box ด้านล่างเลยนะคะ เรามีลิงก์พาทุกคนไปช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ ก็คลิกดูนะคะ ตรงด้านล่างนี้เลยสำหรับ how to แต่งหน้าลุคนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะถูกอกถูกใจแล้วก็สนุกสนานเพลิดเพลินนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้แก้วทำคลิปต่อๆไปนะคะ กดคอมเมนต์หรือกดแชร์ก็ได้นะคะ วันนี้แก้วขอตัวลากันไปเท่านี้ดีกว่า แก้วรู้สึกว่า ก็แซ่บไปละโอเค ลากันไปเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
หน้าฝรั่งมากเลย อ๋อ